คุณไม่รู้จักยิว เอาเป็นว่าคุณไม่รู้จักยิว ใช่จีนก็ พ่อค้าสไตล์พ่อค้า
อืม อืม
แต่คุณไม่รู้จักยิวยิวมันเป็นพ่อค้าด้วย มันเป็นคนฉลาดผิดปกติด้วยและมันเป็นคนดูถูกมนุษย์คนอื่น จีนไม่ได้เป็นคนดูถูกมนุษย์คนอื่น จีนมันเป็นพ่อค้ามีกำไรกูคุยกันได้กูทำ ไม่ทำไม่ได้กูไม่ทำชิ่งก็กูไม่ทำก็กูไม่ทำ จีนมันไม่ค่อย emotionless นิดหนึ่งไม่ค่อยมีความรู้สึกถ้าที่ผม เห็นคนจีนนะ แต่ไม่เหมือนยิวนะครับ คุณไม่รู้จักยิว อย่าเพิ่งไปสรุปนะครับเพราะว่ายิวเนี่ยผมพูดเนี่ยบอกผมพูดในฐานะเป็นมุสลิมนะ เป็นกลุ่มชนที่พระเจ้าบอกให้ระวัง ในกุรอานซ้ำและซ้ำอีก มันไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรระบบทุกอย่างที่อยู่ณทุกวันที่เราใช้อะถูกวางโดยยิวระบบธนาคาร ระบบสื่อ ระบบ สื่อมวลชนระบบการทหาร
การเงิน
ระบบ การเงิน นี่คือ ทุกอย่างที่ทุกคนทุกประเทศใช้เนี่ยพวกนี้วางหมากหมดเลยนะ มากี่ปีแล้ว นะครับ มันไม่ได้ คือ คุณไม่รู้จักยิว นะครับ
เอาเอาเอาง่ายๆไอไอตอนสงครามโลกอ่ะ
และ
คนที่ให้เงินสนับสนุนในการทำสงครามเนี่ย